สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พี่ธนนัทไปทำงานกับแฟนค่ะ แล้วก็เลยถือโอกาสนะคะ เอาเรื่องราวต่างๆที่เจอในที่ทำงานมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ คือเขาทำงานเกี่ยวกับระบบโทรคมนาคมนะคะ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือออกมาตรวจงานนะคะ งานที่เขาออกมาตรวจนี่ก็คืองานที่คนอื่นทำเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วแฟนพี่ธนนัทนี่ก็เข้ามาตรวจนะคะ ว่าเรียบร้อยดีไหม ถ้าเรียบร้อยก็คือ ก็จะมีการเขียนรายงานส่งไปยังต้นสังกัดนะคะ ที่อยู่อีกรัฐหนึ่งอะค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะต้องทำงานทั้งทางด้านเอกสาร และก็งานนอกสถานที่แบบนี้เลยอะค่ะ คือพี่ธนนัทก็จะไปทั้งที่ทำงานของเขาในออฟฟิศนะคะ แล้วก็นอกสถานที่ด้วยนะคะ แต่ว่านอกสถานที่เนี่ย พี่ธนนัทจะต้องใส่เสื้อแบบนี้เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่านี่คือคนทำงานนะคะ เนี่ยตอนนี้เราก็วิ่งตามหาเสาอากาศค่ะ ตามที่ต้นสังกัดส่ง location มาให้นะคะ ไปหลายที่เลยแหละค่ะ แล้วก็ไปที่นี่ด้วยนะคะ ที่ที่พี่ธนนัทถ่ายรูปบนหอคอย แต่ว่าไม่ใช่อีกอะค่ะ ส่วนพี่ธนนัทเองนะคะ ช่วยอะไรเขาได้ไหมนะคะ บังเอิญว่าเคยทำงานด้าน Engineering เกี่ยวกับจับฉ่าย Engineering มาก่อนนะคะ ก็พอรู้ในเรื่องของโปรแกรมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยเขาได้นิดหน่อยนะคะ เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาช่วยเขาอะค่ะ ก็ถือซะว่าพี่ธนนัทเนี่ยพามาตะลอนรอบเขา มาเที่ยวรอบเขาก็แล้วกันเนาะ คือตามหาเสาอากาศค่ะ ถ้าเราเห็นเสาอากาศแล้วเราจะได้ทำงานได้นะคะ เขาจะเชื่อมต่อกันยังไงไม่รู้ล่ะ แต่ต้องเห็นเสาอากาศก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เสาสองเสาเนี่ยที่อยู่บนเขาอะค่ะ เสาหนึ่งก็เป็นเสาอากาศนะคะ แต่ไม่ใช่ของบริษัทเรา อีกเสาหนึ่งก็คือเป็นหอคอยนั่นเองค่ะ ดูไกลๆเหมือนเสาเลยนะ แต่จริงๆแล้วเป็นหอคอย และแล้วเราก็ตามหาเสาอากาศเจอค่ะ เสาอากาศส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ และนี่แหละคืองานของเขาเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ต ระบบส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะ คือที่บ้านเรานี่สายอินเทอร์เน็ตจะอยู่บนเสาไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเอาไว้ข้างล่างค่ะ ใต้ดินเลยนะคะ ไว้ในท่อเลย เวลาที่แฟนพี่ธนานัทจะเช็คเนี่ย ก็ต้องเช็คคือเปิดท่อเช็คในนั้นเลยอะค่ะ แต่ว่าตอนที่เขาทำนี่ก็ไม่กล้าถ่ายรูปเนาะ เหมือนจะเป็น private หรือเปล่า <laughs> กลัวทางบริษัทเขาจะตำหนิเอานะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปตรงนั้นนะคะ แต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเวลาที่เขาทำนะคะ ต้องก้มโค้งแบบนี้เลย <laughs> แฟนพี่ธนาทำแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเสาไฟฟ้าบ้านเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูโล่งเลยนะคะ แล้วเป็นไม้ด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นปูนเหมือนบ้านเราเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะที่เราตามหาเสาอากาศนะคะ เราก็วิ่งเข้ามาในป่าเลยนะคะ ที่ทำงานของเรานะ <laughs> ทั้งในป่าทั้งบนเขาทั้งในเมืองค่ะ ไม่ใช่งานของเราก็คืองานของแฟนนั่นแหละนะ พี่ธนนัทก็ช่วยได้บ้างในเรื่องของเอกสารนะอย่างที่บอกไว้อะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จอดรถดู location หรือไม่ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ออนไลน์ค่ะ คือทำงานเนี่ยจะเข้าออนไลน์ตลอดเลยทั้งวันนะคะ ต้องใช้ออนไลน์ในคอมพิวเตอร์นี่ห่างไม่ได้เลยค่ะ และนี่คือการทำงานบางส่วนของคนออสเตรเลียนะคะ เกี่ยวกับระบบโทรคมนาคมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็แล้วแต่ตำแหน่งอีกนะคะ ว่าคนไหนทำแบบไหนอะไรยังไงอะค่ะ แต่ว่าแฟนพี่ธนนัทเนี่ยเขาเป็น manager นะคะ เขาจะมาดูแลในส่วนของงานที่ต้องตรวจสอบอะค่ะ ว่างานนี้ผ่านไปด้วยดีไหม ทำกันเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไหนเรียบร้อยเขาก็จะส่งงานเข้าระบบแล้วรายงานไปเลยว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าไหนไม่เรียบร้อยนะคะ อันไหนพอทำเองได้เขาทำเองเลย ส่วนใหญ่จะเห็นเขาลุยทำอย่างเดียวเลยอะ <laughs> ไม่ต้องรอให้เจ้าตัวมาทำเองนะ เขาทำให้หมดเลยอะค่ะ จริงๆงานที่ไหนก็ลำบากทั้งนั้นแหละนะ <laughs> ไม่ว่าตำแหน่งใดๆนะคะ ลำบากหมดแหละเนาะ แต่ว่าก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู เอามาให้ยายต้มดูด้วย <laughs> เอามาให้คุณยายต้มได้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ